เพื่อนๆส่วนใหญ่จะชอบคนรักรวยกันนะคะ ก็ทำให้รู้สึกดีมีความสุข แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เพื่อนๆอาจจะลืมแล้วก็เผลอทำไปนะคะ อย่าทำแบบนี้กับคนรักที่รวยเด็ดขาดนะคะ คุณยึดติดกับวัตถุมากเกินไป จริงๆความรักไม่จำเป็นจะต้องใช้วัตถุ ทำให้คุณลืมไปว่าสิ่งที่มันมีค่ามีคุณค่ามากกว่าวัตถุก็คือ อารมณ์ของคุณ ความสุขของคุณ ความร่าเริงแจ่มใส ความสนุกสนาน ความมีชีวิตชีวาของคุณ การที่คนรักคนรวยจะมาชอบคุณ เขาไม่ได้ชอบว่าคุณเป็นอะไรเขาชอบอย่างที่คุณเป็นค่ะ คุณเป็นแบบไหนเขาจะชอบแบบนั้น แล้วก็บังคับให้เขามาชอบไม่ได้ คนรวยทุกคนนะคะ เขาจะชอบคนที่มีความร่าเริงสนุกสนาน แล้วเพื่อนๆอย่าลืมตัวนะคะ ลืมตัวที่จะพัฒนาตัวเอง เพราะอะไร เพราะว่าการพัฒนาตัวเองทำให้ตัวเอง มีบุคลิกดี มี ความรู้ดี มีทักษะในการใช้ชีวิตใช้สังคม เพื่อนๆก็ต้องมีการพัฒนาให้คู่ควรกับคนรักที่รวยนะคะ แล้วอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยค่ะ ถึงคนรวยก็ต้องมีการวางแผนการใช้เงินค่ะ ไม่ใช่ใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายนะคะ ยิ่งคนรวยเท่าไหร่ยิ่งมีการวางแผนการใช้เงินมากเท่านั้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมสิ่งสำคัญก็คือ อย่าเอาเปรียบ อย่า เหมือนกับว่ามีความโลภให้เขาเห็นว่าเราอยากได้เงิน มากกว่าเขานะคะ คนรักเขาจะรู้ค่ะ เขาจะดูออกว่าเรามาเพื่ออะไร มาเพื่อที่จะ เอาเงินเขาหรือมาเพื่อความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่แท้จริง เขาสามารถที่จะสัมผัสได้ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ สิ่งเหล่านี้ไม่ควรทำค่ะ กับคนรักที่รวยนะคะ ขอให้เพื่อนๆเจอคนรักที่รวย แล้วก็มีความสุขสนุกกับความรัก ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Dr.Darling ค่ะ รักทุกคนนะคะ